เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเลคไท แล้วคุณล่ะ
กับรายการเรชโชว์คุณผู้ชมครับอยู่ผมบีม ศรัณยูและ
ใจละ ชาชาพัสตาพักไพบูลย์
โอเคนามสกุลคุณมีกี่คนครับ โอเคเลิศมากคุณผู้ชมครับรายการของเรานะฮะในสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าสัปดาห์นี้ผมจะขออนุญาตทดสอบรถสองคันคุณชาเป็น
ค่ะ
Lotus Evora ที่เราขับอยู่นะฮะคุณให้ความสนใจหรือความรู้สึกอย่างไรกับ Lotus Evora ครับ
คือ
กินลูกอม
ไม่ชอบอย่างนี้อ่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะฮะแน่นอนสองช่วงนะฮะมี Lotus Elise ด้วยเดี๋ยววันนี้ได้ร่วมสนุกกันแน่นอนนะครับเปิดรายการแบบนี้ต้องดูสกู๊ปก่อนครีมเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าคุณขาวใสผ่องเป็นประกายด้วยผงเซรั่มเรียกว่า
ราชีค่ะ
อ๋อเฮ้ยคุณคุณขายของคุณอมอะไรอยู่นั่นน่ะนะฮะเพราะว่า
เขาก็จะยอม เขาไม่ยอมบอกว่าจะถ่ายอ่ะกินลูกอมอยู่
และแน่นอนครับกับสกู๊ปราชีรวมถึงจากพรหมนิมิตด้วยนะฮะแล้วเราก็จะพาไปนี่ผลิตภัณฑ์กระเป๋าหนังจากซันบีมด้วย
ค่ะ ไปไหนอะ อ๋อ เขาบอกของเขาดีมากเลยนะคะเนี่ยยี่ห้อเนี้ย
นะครับ ดีเหรอ
ค่ะ
มึงก็อวยกันเองอะ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละค่ะ
แต่ขอบคุณลูกค้านะฮะที่ซื้อไปตัวแทนจำหน่ายของราชีก็ยินดีนะฮะโทรได้ศูนย์
ค่ะ
แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ตัวสามหกนะฮะต้อนรับตัวแทนจำหน่ายมีสายฮอตไลน์เพราะมีลูกน้องทำงานอยู่คนเดียวครับผม
ค่ะ
และซันบีมก็เหมือนกันไง นะครับก็ติดต่อได้นะฮะคุณชาติครับอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมไปดูไฮไลท์ของรายการเราและช่วงหน้ากลับมากับ Race Show ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงของรายการ Race Show นะฮะนี่คือสกู๊ปของผลิตภัณฑ์ล่าสุดนะฮะที่คุณชาชาได้ผลิตขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าลาชีนั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะที่ชาทำมาตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Perfect White Booster Powder ก็คือเป็นสารสกัดที่เข้มข้นมากที่อยู่ในรูปแบบผง
อืม ครับ
จะไม่เหมือนแบบครีมทั่วไปแต่ว่าใช้ง่าย
อ๋อก็คือมันเป็นผงผมสามารถผสมใส่มือแล้วผมใช้กับครีมที่ดูแลหนังหน้าผู้ชายเนี่ยอยู่แล้ว
ค่ะ ได้หมดใส่น้ำแร่ก็ได้จะใส่กับเอ่อครีมก็ได้เซรั่มก็ได้คืออะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตระกูล
อ๋อ
whitening เหมือนกันค่ะ
ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผงไม่ทำเป็นเซรั่มธรรมดา
เพราะว่าเอ่อมันเสถียรกว่า
ครับ
มันมันเสถียรกว่าในรูปแบบครีม
ในเรื่องของการคงประสิทธิภาพ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีวิธีการใช้อะไรชัดเจนซึ่งซึ่งทำแล้วอันนี้ก็ถูกเรื่องของอย.เต็มร้อย
ชัดเจนหมด ถูกต้องค่ะ
อันนี้เราขายที่ไหนแล้วก็สนใจสั่งซื้อยังไงครับ
เอ่อสนใจก็ไลน์มาได้ที่ชาชีเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ข้างล่างนะคะแล้วก็เอ่อเบอร์ติดต่อก็จะมีคนคอยรับโทรศัพท์ก็เบอร์ศูนย์แปดศูนย์ห้าหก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 สามหกค่ะ
ครับ นะฮะแล้วแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้คุณผู้ชมก็สามารถนะฮะดูได้ทาง ไลน์ นะฮะชาชี
ค่ะ
S H A S H I E
ค่ะหรือว่าทาง
นะฮะหรือโทรไปที่ call center ได้
ก็ได้ค่ะก็คือเบอร์ที่ให้ไปแล้วก็หรือจะตามไปใน ไอ จี ก็ได้ไปดูใน
ครับ
ไอ จี ก็ได้ก็ชื่อว่าลาชีสกินแคร์ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยคุณชานะครับและแน่นอนนะฮะกับรายการ
ค่ะ
Race Show ของเรานะครับก็ลองดูการดูแลตัวเองมีรถสวยแล้วคุณภาพชีวิตดีแล้วเนี่ยนี่คุณผู้ชมเกิดมาชุดเดียว
หน้า หน้าต้องหน้าต้องเด้งด้วยนะคะไม่ได้เลย
นะฮะ นะฮะไม่งั้น
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ใช่ครับน่าสามารถเด้งได้ตลอด
ใช้ลาชีค่ะ โชว์
นะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะชานะเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการแน่นอนกับรายการ
ขอบคุณค่ะ
Race Show ครับ
สวัสดีครับ ผมโต้งร้านพรหมนิมิตนะครับ วันนี้จะพาไปดูล้อแม็กที่ซ่อมนะฮะ โดนรถชนมา ตกหลุมมาฮะคดเยอะเลยนะครับ พอดีวันนี้ฉายเดี่ยวนะครับ บีมเบี้ยวครับ ครับ อันนี้เนี่ยครับรถชนมานะครับ ล้อก็คดค่อนข้างเยอะเลยครับ มีหลายจุดเลย คิดว่าน่าจะไปกระแทกตกหลุมมาอย่างแรงอะครับ แต่อันนี้ก็ถือเป็นเคสที่ไม่หนัก พอที่จะซ่อมได้สบายๆครับ อันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะทำเสร็จนะฮะ ส่วนค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงฮะหลักร้อยบาทนะฮะ ก็ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยบาทก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูเลย อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมนะครับ ไม่ช้าก็เสร็จแล้วครับ เอาละครับ ขณะนี้ล้อลูกนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จออกมาแล้วนะครับเออของเราเนี่ยใช้ระบบดัดเย็นนะครับ นะครับเอ่อตอนนี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่า ล้อเนี่ยตอนนี้กลม ไอ้ที่รอยบุบเบิบเก่านี้ก็ได้หายไปแล้วฮะ นะครับ เอ่อแต่หลังจากที่ล้อเราทำเสร็จแล้วมันไม่ได้จบแค่แค่แค่ที่ซ่อมแค่นี้นะครับเราจะมีถ่วงล้อมีใส่ยางอะไรแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะฮะมีการเช็คการรั่ว ของล้อแม็ก ทุกชนิดนะครับและอีกอย่างหนึ่งลมเอ่อทางร้านเนี่ยจะใช้ลมไนโตรเจนตลอดเวลา ล้อที่มาซ่อมกับที่ร้านทุกคันจะใช้ลมไนโตรนะฮะอยากได้ลมธรรมดาต้องขอร้องผมฮะผมไม่มีครับ นะครับ ที่นี่ใช้ไนโตรล้วนๆครับทั้งหมดที่เราจัดให้กับเพื่อลูกค้าเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ลูกค้าจะได้ใช้ล้ออย่างสบายใจไม่ต้องมานั่งห่วงนะครับ ว่าจะเกิดอันตรายหรืออะไรเพราะถ้าถ้าล้อที่อาการหนักจน หนักมากๆเนี่ยทางเราไม่ซ่อมเลยครับ เราไม่เอาเราไม่เอาความเสี่ยงตรงนั้นนะครับ เออในกรณีถ้าเกิดท่านมีปัญหาเกี่ยวกับล้อแม็กนะครับก็อย่างเช่นบางทีขับเหล่สาวแล้วตกหลุมนะครับก็มาหาผมได้นะครับที่โต้งพรหมนิมิตนะครับเบอร์ศูนย์ สอง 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 หก สี่ สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม สาม สามครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ